สวัสดีค่ะ ก็จะเจอกันอีกเช่นเคยนะคะ ในช่องหมอกานต์ยิบซีทาโร่นะคะ วันนี้จะเป็นการทำนายดวงรายวัน ประจำวันที่ 31 มกราคม 2568 คำทำนายนี้นะคะ เป็นการทำนายโดยส่วนรวม ไม่ได้เจาะจงว่าจะต้องเป็นดวงของบุคคลใดบุคคลหนึ่ง ดูไว้เพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ ดูไว้เพื่อเป็นไกด์ไลน์หมอกานต์รับดูดวงส่วนตัวด้วยนะคะ ใครอยากดูดวงส่วนตัวทักแชททักไลน์ มีค่าครูนะคะ ตัวนี้ เริ่มจากคนวันอาทิตย์ค่ะ The Death ช่วงนี้ คนวันอาทิตย์นะคะเขาเรียกว่าเครียดเกี่ยวกับปัญหาบางสิ่งบางอย่างนะคะนะ The Death ขึ้นมาอาจจะจบอีกสิ่งหนึ่ง มีโอกาสเริ่มต้นใหม่อีกสิ่งหนึ่งก็ได้ด้วยเหมือนกันนะคะ7ถ้วยนะคะ7ถ้วย The Death นะคะคิดมากคิดเยอะนะคะเข้ามาในความคิดมากมาย หรือบางคนก็เรียกว่าโปรเจกต์ไอเดียนะคะเข้ามาในสมองมากมายนะคะอยากจะทำสิ่งนั้นอยากจะทำสิ่งนี้นะคะก็ได้ด้วยนะคะสี่เหรียญเครียดเรื่องการเงินอยู่หรือเปล่านะคะบางคน รู้จักคุณค่าของการเงินมากขึ้น อยากจะเก็บอยากจะออม อยากจะประหยัดอยากจะมัธยัสถ์นะคะนะช่วงนี้บางคนการเงินอาจจะตึงมือไปบ้าง หรือว่ารายจ่ายที่ค่อนข้างเยอะนั่นเองนะคะ5ไม้เท้านะคะ การงานมีการแข่งขันสูง หรือการงานวันนี้อาจจะโดนเขาเรียกว่าโดยเฉพาะใครที่ทำงานประเภทรวมทีมรวมกลุ่มวันนี้ต้องไม่ใจร้อนกับอารมณ์นะคะมีโอกาสมีปัญหามีโอกาสมีปากเสียงนะคะกับเพื่อนร่วมงานเพื่อนร่วมทีม หรือกับคนใกล้ตัวก็ต้องระวังกับลูกค้าก็ต้องระวังนะคะเพราะเราไม่รู้ว่าเราจะ ไปมีการขัดแย้งความคิดเห็นที่สวนทางกันกับใครนะคะก็ได้ด้วยนะคะช่วงนี้สุขภาพนะคะต้องระวังเกี่ยวข้องกับความคิดมากคิดเยอะหรือ เขาเรียกว่าความเครียดนะคะ ส่วนทางด้านของ โชคลาภนะคะใครที่ชอบการเสี่ยงดวงนะคะเลขหน้าไพ่จากไพ่ยิปซีนะคะมีเลข3745นะคะ3745นะคะ ต่อไปคนวันจันทร์ คนวันจันทร์นะคะ5ขอโทษค่ะ7ไม้เท้านะคะวันนี้การงานขยันนะคะเรียกว่าบางคนอาจจะใช้ความ เพียรพยายามหรือว่ากระตือรือร้นนะคะใครว่างงานตกงานอยู่ช่วงนี้มีโอกาสได้งานนะคะแต่เราก็ต้องใช้ ความแอคทีฟของตัวเองนะคะอย่าอยู่เฉยนะคะ จะประสบผลสำเร็จนะคะในเรื่องของการงานนะคะ2ถ้วยนะคะจะได้เจอเพื่อนใหม่ๆกัลยาณมิตรใหม่ๆนะคะช่วงนี้นะคะด้านของความรักคนโสดก็มีโอกาสพบคนถูกใจนะคะบางคนนะคะเจอกันในสายงานก็ได้ด้วยนะคะ 5 ดาบนะคะใครที่ทำงานประเภทรวมทีมรวมกลุ่มวันนี้ต้องไม่ใจร้อนนะคะนะบางคนอาจจะโดนขัดขวางอาจจะโดนก็เรียกว่าการขัดแข้งขัดขานะคะจากเพื่อนร่วมงานเพื่อนร่วมทีมก็ได้ด้วยนะคะมีอะไรก็ขอเราเงียบนะคะขอเรานิ่งนะคะทุกอย่างก็จะผ่านพ้นนะคะการงานยังมีความมั่นคงอยู่นะคะนะเขาเรียกว่าใครที่ทำอยู่แล้วนะคะการงานยังเป็นไปในทิศทางที่ดีใครที่รองานอยู่การสอบการสมัครการแข่งขันนะคะจะประสบผลสำเร็จในเรื่องของหน้าที่การงานนะคะ ส่วนทางด้านของ โชคลาภนะคะใครที่ชอบการเสี่ยงดวงนะคะเลขหน้าไพ่จากไพ่24นะคะมีเลข7250นะคะ7250นะคะ คนวันอังคาร คนวันอังคาร Temperance ช่วงในชีพจรลงเท้านะคะมีดวงเดินทางนะคะบางคนเกี่ยวข้องกับการงานก็ได้นะคะประเภทการพูดการคุยการติดต่อการเจรจาการสื่อสารโลกออนไลน์โลกโซเชียลนะคะโดดเด่นหรือบางคนก็เกี่ยวข้องกับ ประเภทส่งถึงที่ Delivery หรือว่าแท็กซี่มอเตอร์ไซค์นะคะพวกนี้นะคะโดดเด่นด้วยเหมือนกันนะคะการปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงการยกย้ายนะคะถิ่นฐานบ้านเกิดบางคนยกย้ายที่อยู่ยกย้ายที่อาศัยยกย้ายที่ทำงานได้ด้วยนะคะ นะช่วงนี้เขาเรียกว่ามีดวงปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงนะคะ หนึ่งดาบการตัดสินใจบางสิ่งบางอย่างนะคะเขาเรียกว่ามีบางสิ่งบางอย่างต้องตัดสินใจบางคนมีโอกาสเดินทางไกลได้ถึงต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศนะคะ จัตริกนะคะเกี่ยวข้องกับเอกสารสัญญา เกี่ยวข้องกับหน่วยงานราชการนะคะบางคนอาจจะต่อ ทะเบียนต่อประกันต่อบัตรประชาชนนะคะหรือทำวีซ่าประเภทนี้ได้ด้วยเหมือนกันนะคะเขาเรียกว่า มักจะเกี่ยวข้องกับ หน่วยงานราชการนะคะสุขภาพช่วงนี้พักผ่อนค่อนข้างน้อยหรือบางคนหลับไม่ค่อยสนิทได้ด้วยนะคะหลับหลับตื่นตื่นระวังความดันไมเกรนเจ็บคอนะคะมีเสมหะนะคะการเงินรายจ่ายเยอะเข้าซ้ายจ่ายขวาได้มาจ่ายไปมีโอกาสซ่อมรถมีโอกาสเสียเงินเกี่ยวกับยวดยานพาหนะหรือบางคนก็เรียกว่าให้ระวังเกี่ยวข้องกับเอกสารบางสิ่งบางอย่างมีเหตุให้ต้องทำใหม่เปลี่ยนใหม่โดยเฉพาะบัตรประชาชนนะคะ ส่วนทางด้านของ ความรัก ของคนมีคู่ครองนะคะช่วงนี้นะคะมีโอกาสตั้งท้องตั้งครรภ์นะคะมีบุตรหลานบริวารคนโสดมีโอกาส บางคนนะคะ อารมณ์บางอารมณ์อยากอยู่คนเดียวบางอารมณ์ก็อยากมีคู่นะคะ โชคลาภนะคะบัตรประชาชนนะคะจะให้โชคส่วนเลขหน้าไพ่จากไพ่24นะคะมีเลข4911นะคะ4911 ต่อไปนะคะคนวัน พุธ คนวันพุธนะคะ3ไม้เท้า4ดาบนะคะการงานนะคะของคนวันพุธนะคะบางคนมีโอกาสขยับขยายงานนะคะหรือทำงานควบคู่2อย่าง3อย่างในเวลาเดียวกันนะคะ4ดาบนะคะบางคนอาจจะอยู่ในช่วงของการรอจังหวะก็ได้นะคะรอเวลานะคะรอโอกาสนะคะหรือกำลังรอคอยกับบางสิ่งบางอย่างอยู่ก็ได้ด้วยเหมือนกันนะคะ3เหรียญนะคะคำพูดต้องเป็นประโยชน์ช่วงนี้นะคะคำพูดเป็นเอกปากมีเสน่ห์นะคะจะพูดจะคุยจะติดต่อจะเจรจาอะไรกับใครนะคะจะได้ดีด้วยคำพูดของเราเองธุรกิจส่วนตัวยังมีลูกค้าเก่าๆลูกค้าประจำยังแวะเวียนกลับมาอุดหนุนอยู่ตลอดนะคะแต่เรียกว่าเราต้องใช้คำพูดนะคะเราพูดดี take care ลูกค้าดีๆลูกค้าก็จะชอบในคำพูดของเรานะคะ9ไม้เท้านะคะเหนื่อยๆด้วยนะคะเรื่องกับเรื่องของการงานนะคะบางคนทำไปบ่นไปนะคะโดยเฉพาะใครที่ทำเกี่ยวข้องกับลูกจ้างประจำนะคะนะเรียกว่า บ่นตั้งแต่ นานมาแล้วก็ยังบ่นอยู่นะคะอยากปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงนะคะหรือว่ากำลังอยู่ในช่วงของการรอเวลาก็ได้ด้วยเหมือนกันนะคะ นะแต่ยังไงเราก็ยังมีความขยันนะคะยังมีความเพียรพยายามนะคะเกี่ยวกับเรื่องของการงานนะคะส่วนทางด้านของสุขภาพช่วงนี้นะคะระวังเกี่ยวข้องกับ ฟันปวดฟันถอนฟันอุดฟันหรือว่าเกี่ยวข้องกับช่องปากช่องฟันนะคะบางคนกระดูกก็ได้นะคะ ส่วนทางด้านของโชคลาภนะคะใครที่ชอบการเสี่ยงดวงเลขหน้าไพ่จากไพ่24นะคะมีเลข3 4 3 9นะคะ3 4 3 9ต่อไปนะคะคนวันพฤหัส คนวันพฤหัสนะคะ Devil ขึ้นมาเป็น center นะคะเขาเรียกว่ากิเลสนะคะบางคนใครที่ว่างงานก็อยากได้งานนะคะหรือว่าอยากกินอยากดื่มอยากเที่ยวนะคะ นะมีโอกาสที่จะต้องเข้าไปเกี่ยวข้องกับสถานที่อโคจรนะคะช่วงนี้กลางค่ำกลางคืนตามผับตามบาร์นะคะก็ได้ด้วยเหมือนกันนะคะรวมทั้งคนวันพฤหัสช่วงนี้นะคะให้ระวังอาจจะมีคนเข้ามาหลอกลวงหรือมาเอารัดเอาเปรียบนะคะในรูปแบบไหนเราก็ต้องรอบคอบ บางคนมาในรูปแบบแก๊งคอลเซ็นเตอร์อะไรพวกนี้ก็ได้ด้วยเหมือนกันนะคะนะดังจะทำอะไรช่วงนี้ก็ต้องระวังนะคะ3ดาบ3ดาบ Devil ระวังคำพูดระวังอารมณ์นะคะโดยเฉพาะใครที่ drink ดื่มนะคะมีอาการมึนเมาขึ้นมานะคะอารมณ์ของเราก็จะเปลี่ยนไปนะคะช่วงนี้ก็เรียกว่าต้องระวังคำพูดนะคะมีโอกาสคำพูดของเราอาจจะแรงไปนะคะทำให้อีกฝั่งหนึ่งรู้สึก ไม่ดีก็ได้ด้วยเหมือนกันนะคะสองไม้เท้านะคะจะทำอะไรในช่วงนี้ก็ต้องมีคู่หูนะคะต้องมีที่ปรึกษาต้องมีบัดดี้นะคะ นะลำพังทำอะไรคนเดียวคิดคนเดียวช่วงนี้นะคะเรียกว่าอุปสรรคค่อนข้างเยอะด้วยนะคะ นะหรือเรียกว่าการเงินนะคะรายจ่ายค่อนข้างเยอะมีโอกาสหยิบยืมการเงินนะคะจากคนอื่นหรืออาจจะอยู่ในช่วงของการโดนทวงหนี้ก็ได้ด้วยนะคะนะเดวิลอาจจะเป็นประเภทพวกกำลังทวงหนี้เราก็ได้ด้วยเหมือนกันนะคะนะรายจ่ายช่วงนี้ต้องระวังต้องรอบคอบนะคะ สี่ถ้วยไม่ได้ดั่งใจไปเสียไม่ได้ดั่งใจสักอย่างนะคะช่วงนี้เรียกว่าความที่เราบางสิ่งบางอย่างที่เราคาดหวังไว้นะคะเราก็อย่าไปเร่งกับเวลาอย่าไปเร่งกับปัญหาสิ่งต่างๆนะคะนะจะทำอะไรก็อย่างที่บอกนะคะต้องมีคนช่วยเหลือต้องหาคนที่ต้องมีคนปรึกษานะคะใครว่างงานอยู่ช่วงนี้นะคะ ก็ให้มองหาเพื่อนมองหาคนที่เรา รู้จักหรือคิดว่าช่วยเหลือเราได้มีโอกาสที่จะ ได้รับข่าวคราวเรื่องของการงานที่จะมีคนแนะนำหรือว่าชักจูงเรานะคะในเรื่องของการงานก็ได้ด้วยเหมือนกันนะคะ ส่วนทางด้านของสุขภาพนะคะคุณผู้หญิงนะคะระวังเกี่ยวข้องกับ ประจำเดือนมาไม่เป็นเวลานะคะอาการจุกเสียดนะคะแน่นท้องนะคะหรือว่าบางคนเกี่ยวข้องกับมดลูกนะคะ นะคุณผู้ชายก็ระวังเกี่ยวข้องกับ ใครที่ดูดบุหรี่ก็ต้องระวังเกี่ยวข้องกับ อาการหายใจที่ติดขัดนะคะหรือว่า เจ็บคอนะคะแล้วก็มีเสมหะด้วยนะคะ ส่วนทางด้านของความรักนะคะความรักของคนที่มีคู่ครองอยู่แล้วช่วงนี้นะคะก็ต้องระวังคำพูดนะคะต้องระวังความรู้สึกนะคะเรียกว่าความรักคนรักนะคะช่วงนี้ไม่ได้ดั่งใจเรานะคะทำให้มีโอกาสมีปากเสียงนะคะนะคำพูดของเราก็อาจจะไปทิ่มแทงความรู้สึกของคนรักก็ได้ด้วยเหมือนกันนะคะคนโสดนะคะคนโสดช่วงนี้นะคะ มีโอกาสที่จะได้เจอกันในสถานที่อโคจรนะคะกลางค่ำกลางคืนแต่เราก็ต้องดูเหมือนกันนะคะเพราะว่าคนที่เข้ามาอาจจะเป็นคนที่มีเจ้าของนะคะแล้วมาหลอกลวงเราว่าเป็นโสดก็ได้ด้วยเหมือนกันนะคะนะเรียกว่ามีโอกาสเจอแต่มันอาจจะเป็นความรักที่ผ่านมาแล้วก็ผ่านไปเป็นความรักที่ฉาบฉวยนั่นเองนะคะ ส่วนทางด้านของโชคลาภนะคะใครที่ชอบการเสี่ยงดวงนะคะก็คนวันพฤหัสช่วงนี้อยากถูกหวยนะคะ นะเลขหน้าไพ่จากไพ่24นะคะมีเลข5324นะคะ5324คนวันศุกร์ คนวันศุกร์6ถ้วยนะคะ6ถ้วยช่วงนี้คนวันศุกร์นะคะมักจะเกี่ยวข้องกับคนเก่าๆเพื่อนเก่าๆลูกค้าเก่าๆสถานที่เก่าๆนะคะนะบางคนมีโอกาสกลับถิ่นฐานบ้านเกิดนะคะหรือไปในสถานที่ที่เราเคยไปมาแล้วนะคะอาจจะต้องกลับไปอีกครั้งหนึ่งนะคะธุรกิจส่วนตัวลูกค้าเก่าๆจะแวะเวียนกลับมาอุดหนุนนะคะ3เหรียญนะคะการค้าการขายนะคะไม่เงียบเหงานะคะยังมีลูกค้าเข้ามาอุดหนุนอยู่เรื่อยๆช่วงนี้ต้องใช้คำพูดให้ดีๆคำพูดก็เรียกว่าต้องพูดเพราะๆกับลูกค้านะคะนะการเงินจะได้จากคำพูดของเรานะคะอย่าหน้าบึ้งอย่าหน้างอนะคะ9เหรียญนะคะการเงินนะคะเป็นไปในทิศทางที่ดีใครรอคอยการเงินอยู่บ้างเงินก้อนใหญ่นะคะมีโอกาสได้รับโชคเป็นเงินก้อนใหญ่นะคะหรือใครที่เกี่ยวข้องกับอสังหาริมทรัพย์อยู่ช่วงนี้นะคะซื้อขายแลกเปลี่ยนกู้แบงก์กู้ธนาคารก็จะได้รับข่าวดีนะคะประสบผลสำเร็จ เจ้าชายถ้วยสติปัญญาไหวพริบช่วงนี้คนวันศุกร์นะคะละเอียดแล้วก็รอบคอบมากขึ้นเรียกว่าจะทำอะไรนะคะจะมีสติมีปัญญาที่มากขึ้นหรือว่าความคิดที่รอบคอบมากขึ้นนั่นเองนะคะบางคนมีโอกาสเดินทางไปวัดไปทำบุญไปปฏิบัติธรรมหรือบางคนอาจจะชอบสวดมนต์อยู่กับบ้านนั่งสมาธิอยู่กับบ้านก็ได้ด้วยเหมือนกันนะคะ ความรักนะคะของใครที่โกรธกันทะเลาะกันเคืองกันมีโอกาสได้กลับมาพูดมาคุยมา U-turn return กันใหม่คนโสดมีโอกาสพบคนถูกใจนะคะบางคนมีแม่สื่อแม่ชักแนะนำชักจูงให้รู้จักหรืออาจจะเป็นคนที่อายุห่างกันหลายหลายปีก็ได้ด้วยนะคะโชคลาภนะคะเลขหน้าไพ่จากไพ่ยิปซีนะคะมีเลข6390นะคะ6390ต่อไปคนเสาร์ คนวันเสาร์นะคะ The Lover 3ดาบ ราชินีเหรียญของคนวันเสาร์ดวงการเงินดีค่ะแต่การรายจ่ายก็เยอะนะคะราชินีเหรียญ6เหรียญเขาเรียกว่าได้เงินก้อนมาก็มีโอกาสใช้จ่ายนะคะบางคนเกี่ยวข้องกับการทำบุญการให้ทานการบริจาคทานหรือช่วงนี้อาจจะต้องเข้าไปช่วยเหลือเกี่ยวกับบุตรหลานบริวารนะคะอาจจะมีคนเข้ามาหยิบมายืมการเงินนะคะโดยเฉพาะบุตรหลานบริวารคนที่เราต้องช่วยเหลือคนที่เรารักคนที่เราเป็นห่วงนะคะ นะการเงินช่วงนี้เขาเรียกว่ามีเงินก้อนเข้ามาแต่เราก็มีรายจ่ายแต่ก็ขอให้มีเงินเข้ามาก็มันก็เป็นสิ่งที่ดีนะคะหรือใครที่เกี่ยวข้องกับอสังหาริมทรัพย์อยู่นะคะช่วงนี้จะได้ดีประสบผลสำเร็จการค้าการขายนะคะติดต่อการพูดการคุยนะคะหรือใครที่รอคอยเงินก้อนใหญ่อยู่เขาเรียกว่าจะประสบผลสำเร็จนะคะวันนี้การค้าการขายก็จะมีเม็ดเงินเข้ามาต้องใช้คำพูดให้เป็นประโยชน์นะคะ The Lover เขาเรียกว่า การพูดการติดต่อการเจรจาการสื่อสารนะคะนะก็ คำพูดของเรานะคะ มีเสน่ห์ในคำพูดนะคะระวังคำพูดสามดาบนะคะระวังอารมณ์ระวังความใจร้อนนะคะนะจะทำอะไรก็ต้องคิดก่อนที่จะพูดอะไรออกไปนะคะช่วงนี้สุขภาพนะคะระวังเกี่ยวข้องกับระบบทางเดินหายใจเจ็บคอติดขัดมีเสมหะนะคะโดยเฉพาะใครที่ดูดบุหรี่หรือว่าดื่มน้ำเมานะคะความรักนะคะของคนที่มีคู่ครองอยู่แล้วช่วงนี้นะคะมีโอกาสตั้งท้องตั้งครรภ์นะคะมีบุตรหลานบริวารคนโสดนะคะคนโสดบางคนอยู่ในห้วงของความรักด้วยนะคะเพิ่งเจอเพิ่งปิ๊งหรือบางคนเพิ่งจะอกหักมาหมาดๆก็ได้ด้วยเหมือนกันนะคะ โชคลาภนะคะเลขหน้าไพ่จากไพ่24มีเลข6306นะคะ6306นี่คือดวงของคนวันเสาร์ก็จบลงแล้วนะคะกับคำทำนายเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ